สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เรามาดูความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มกรในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องขอ Happy Birthday ให้กับคนราศีพฤษภกันก่อนนะ เป็นช่วงวันเกิดของคุณพอดีเลยสำหรับใครที่เกิดในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้สมหวังในความรักนะ ใครโสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้พัฒนาสมหวังลงเอยกับคนดีๆนะ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้รักกันดูดดื่มชื่นมื่นเหมือนรักแรกพบอะไรอย่างงี้เนอะเหมือนแบบรักกันแรกๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูไพ่กันดีกว่านะ ข้างหน้าเรามีสี่สำรับเหมือนเดิม คู่บุญ Character Emotion Card อันนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะ แล้วก็ Tarot แล้วก็ Love Story Oracle นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเกิดในราศีธาตุดิน พฤษภกันย์มกรตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะ เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณเนาะแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทย ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆนะแนะนำให้ลองหาลัคนาช่องเปิ้ลจะเน้นวันเกิดกับลัคนาสองอย่าง ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้ ดาวอื่นๆก็สามารถดูได้เช่นกัน เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็น general reading นะคะทำให้คนหมู่มากพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ พูดทุกครั้งว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่เปิ้ลพูดมันใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณ แล้วสามารถนำแนวทางไปปรับใช้และความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ก็ยินดีมากๆเลย แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะมาเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญเหมือนเดิม เรามาดู energy ของคนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกรในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ ความรัก energy จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามมาค่ะ ไพ่บอกว่ากลืนกิน อ่า แปลว่าอะไร มันมีด้าน dark side หรือเปล่าเนี่ย มันมีความแบบว่ามี devil นะกำลังกลืนกินอะไรเราอยู่หรือเปล่านะ แปลว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องความโมโห กิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆนะ บางทีเราอาจจะหลงเชื่อคนได้ง่าย หรือมีใครที่เข้ามาล่อหลอก เข้ามาหลอกลวงเราเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน หรือเราอาจจะไปอยู่ใน environment กับคนที่เรารู้สึกว่าอาจจะ toxic หรืออาจจะไม่ค่อยดีก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เราดูดีๆนะคะคำว่ากลืนกินเนี่ย ถ้าเราไปอยู่กับสังคม ไปอยู่กับคนที่เขาเป็นยังไงเนี่ย เราก็อาจจะไหลไปตามเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสังคมที่ดี ชีวิตเราก็ดีถูกไหมแต่ถ้าเราไปอยู่ล้อมรอบด้วยคนที่ไม่ดีเนี่ยชีวิตเราก็จะไม่ดีไปด้วยเหมือนกับที่เขาบอกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอะไรแบบนี้เนอะเราก็ลองดูดีๆแล้วกันค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนกันแน่หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้แปลว่าสังคมเนอะแต่หมายถึงตัวเราเองค่ะที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้โมโหจังเลยหงุดหงิดจังเลยมีเรื่องให้เราไม่สบายใจแล้วก็เกรี้ยวกราดอยู่บ่อยครั้งอะไรเงี้ยก็อดทนค่ะนับหนึ่งถึงพันเนอะแล้วก็บอกตัวเองว่าเออเราต้องมีสติเยอะๆก็แล้วกันเปิ้ลมองว่าช่วงนี้คุณต้องมีสติรู้ผิดชอบชั่วดีให้มากแล้วคุณจะรอดในสถานการณ์นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่ากลืนกินเนี่ยมันมีอะไรมากลืนกินเราในแต่ละสถานะเนอะเปิ้ลก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเราเริ่มกันที่ไพ่ Correct Emotion Cards ก่อนมาดู energy ของคุณธาตุดินกันนะคะว่าในช่วงนี้พลังงานเป็นยังไงบ้างคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม energy อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะมั่นใจในตัวเอง ขี้ลืมอ่ะระมัดระวังความหลงลืมนะบ้าอำนาจเนี่ยความอีโก้ก็เป็นไปได้นะมีสัจจะคำไหนคำนั้นแล้วก็โกรธง่ายหายเร็วนี่ไงโมโหร้ายเพิ่งพูดไปเองว่ามีกลืนกินอันเนี้ยแล้วมันมีความเป็น Devil เนอะก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีความหงุดหงิดโมโหอะไรได้ง่ายในช่วงจังหวะเวลานี้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการปะทะทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเป็นกับคนรอบตัวเนอะเพื่อนร่วมงานคนที่บ้านกับแฟนกับคนคุยใดๆก็ตามเนอะมันมีบ้าอำนาจด้วยมันเหมือนอยากเอาชนะทัดทานกันอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังเราอย่าไปกดดันหรือเขาเรียกนะตึงจนเกินไปไอ้มีสัจจะกับบ้าอำนาจบางทีมันอาจจะเป็นการใช้อำนาจเป็นการตึงอะไรในบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปเราอาจจะต้องพิจารณาสภาพแวดล้อมเหตุผลต่างๆด้วยให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งได้เคลียร์ได้พูดได้บอกเหตุผลอะไรแบบนี้ด้วยบางทีเวลาเราอะมีปัญหาหรือเรารู้สึกว่าเราทำผิดพลาดไปเราก็อาจจะอยากขอโอกาสจากคนอื่นๆด้วยเช่นกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาคนอื่นทำผิดเนี่ยก็อยากจะให้เราใจเขาใจเราเนอะแล้วก็ลดลาวาศอกอย่าไปกดดันหรืออย่าไปเครียดอะไรจนเกินไปบวกกับความโมโหด้วยบางทีเราโกรธเนาะแต่เราเป็นคนโกรธง่ายหายเลยเราหายแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะแบบฉันยังไม่หายอยู่ๆเธอมาว่าฉันนู่นนี่นะแล้วเธอจะมาหายอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะหายตามเราก็ได้ถ้าไม่เกิดจะดีที่สุดถูกไหมเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และการมีสติเยอะๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะเพราะมันมองว่ามันจะมีความเป็นไฟเยอะเนอะคือตัวเราเองอาจจะมีความร้อนรุ่มหรือว่าเราอาจจะไปเจอคนที่เขามีความโมโหร้ายร้อนรุ่มก็เป็นไปได้เตือนไว้ละกันเพราะจากไพ่ทั้งหมดที่เปิดมาเนี่ยก็รู้สึกว่าในช่วงสิบห้าวันนี้คุณจำเป็นต้องมีสติเยอะๆเพราะมันอาจจะมีอะไรมาปะทะมีกิเลสตัณหาหรือมีเรื่องอะไรที่เข้ามาทำให้เราต้องมีสติในการตั้งรับค่อนข้างสูงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่เหล่านี้เนี่ยจะลิงก์กับแต่ละสถานะ ยังไงบ้างนะ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดนะ คนโสดธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะคะจะโสดสนิทเลยแบบไม่มีใครเลย มาดูกันซิว่าจะมีใครเข้ามาไหมหรือโสดแบบแอบกิ๊กกักแอบมีคนคุยอะไรเงี้ยเราก็ดูได้ใครที่อยู่ในสถานการณ์คนคุยเนาะแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนคุยเนี่ยคือควรจะดูโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่เปิ้ลก็แนะนำว่าดูหมดเลยนะแล้วลองดูค่ะว่าสถานการณ์ของคุณตรงกับคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่ก็เอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเองนะมาอันนี้คนโสดนะโสดธาตุดินค่ะไพ่บอกว่าสิบไม้แต่ละกอดไม้แน่นเลยงานเยอะงานยุ่งหรือเปล่านะ Emperor อ่ะโอเค ในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นส่วนใหญ่นะ Justice เออการงานเด่นมากนะแล้วก็สิบเหรียญโอเค งานกะเงิน งานกะเงิน The Lovers ว้าว แล้วก็เด็กถือดาบอะ energy ของคนโสดธาตุดินนะ ต้องบอกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ มี The Lovers เข้ามา แปลว่าช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออฉันก็ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักอะไรขนาดนั้น ฉันทำงานหาเงินงานก็เยอะด้วย แล้วก็มีความก้าวหน้า มีความปังปุริเย่ในเรื่องของหน้าที่การงาน ฉันก็เลยไปโฟกัสในเรื่องการงาน มี passion กับการงานเป็นหลัก อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ด้วยความว่าพอคุณไปโฟกัสเรื่องงานอะแต่ว่างานของคุณอาจจะ มีการเจอเจอผู้คนเยอะแยะเนอะ lovers ขึ้นมาก็เลยแปลว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อคนที่ทำงานกับคุณด้วย เจ้านงเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกค้าอะไรต่างๆ ก็อาจจะเข้าหาคุณเยอะอ่ะบางคนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียออนไลน์ การมีตัวตนอะไรในสื่อต่างๆ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการวางตัวนิดนึง เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะเจอคนเยอะ แปลว่าการเจอคนเยอะของเราอ่ะมันก็มากคนมากความถูกปะเราคงจะได้เจอกับคนหลากหลาย <laughs> มีหลายรูปแบบ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเออคนบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ หรือว่าเราก็ไม่ได้อยากจะปรับตัวเข้าคนเหล่านี้ใดๆก็ตามเนอะมันเลยมีขึ้นมาว่ากลืนกินแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นให้เราดูสังคมที่เราเข้าไปอยู่หรือเข้าไปเจอด้วยค่ะ บางทีเรามีปัญหา toxic ในที่ทำงานเนอะมันทำให้เราโมโหหงุดหงิดได้ง่าย เราก็ต้องดึงตัวเองออกมา ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆ เราก็อาจจะต้องหางานใหม่หรือใดๆเนอะจังหวะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่การงานค่อนข้างจะเด่นอืมถ้างานเยอะก็คิดว่าคุณก็โฟกัสที่งานอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วก็ทำให้คุณหงุดหงิดได้ง่าย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวละ เราก็อาจจะต้องหางานเนาะซึ่งงานเนี่ยถ้าจะได้เนี่ยอาจจะมาจากคนที่เป็น connection ของคุณนะเพื่อนคนรู้จักเจ้านายเก่า เพื่อนในที่ทำงานรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรแบบเนี้ยก็ได้เปิ้ลเห็นว่าการงานค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาทั้ง Emperor แล้วก็ Justice เลยแปลว่าการงานโดดเด่นมากใครที่โสดอยู่แล้วรู้สึกว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของความรัก หรือว่าอยากจะทำงานหาเงินโฟกัสเรื่องงานก่อนอะไรแบบนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเลยค่ะเพราะว่ามีทั้งสิบไม้ทั้งสิบเหรียญแปลว่าอะไรงานเยอะเงินก็เยอะตามไปด้วย ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะถูกเอาเปรียบในเรื่องของการงานนะ ถ้าเกิดคุณทำงานเจ้านายอะไรต่างๆ ก็จะเห็นผลงานแล้วก็จะได้รับการเลื่อนขั้นโปรโมทเลื่อนเงินอะไรต่างๆ ถ้าเกิดรู้สึกว่าความสามารถเราเยอะแล้วเราอยากจะหางานที่มันมีความก้าวหน้ากว่าเดิม คุณหางานใหม่เปิ้ลก็คิดว่าคุณจะได้ เพราะว่า connection ของคุณค่อนข้างดี แล้วก็มีคนรักคุณค่อนข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆในเรื่องของตัวงานหน้าที่การงานตำแหน่งอ่ะมันโดดเด่นไงแต่ว่าเราอาจจะเจอคนเยอะเราอาจจะไปเจอพลังงานที่ toxic ไปเจอคนหลากหลายรูปแบบแล้วทำให้เราหงุดหงิดหรือว่าเราอาจจะตึงเปี้ยในเรื่องของหน้าที่การงานจนเกินไปเนาะมันก็เลยทำให้เราอาจจะหงุดหงิดคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเจ้านายต่างๆถ้าทำงานได้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อันนี้สำหรับคนที่โสดสนิทเลยเปิ้ลคิดว่าความหมกมุ่นหรือความโกรธหรือโมโหอะไรของคุณอ่ะมันจะไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานปัญหาต่างๆคนรอบตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าเนอะแต่ถ้าคุณแบบโอเคฉันไม่ตึงเรื่องนี้ก็ได้สบายๆการที่คุณได้เจอเจอคนเยอะๆเนี่ยมันทำให้คุณมีโอกาสค่ะที่ได้พบรักเนอะ The Lovers ขึ้นมาเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าคุณจะพบรักซึ่งการพบรักของคุณแน่นอนค่ะมันมาจากหน้าที่การงานเพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะหมกมุ่นแต่การทำงานอยู่คนในครอบครัววนไปวนมาแบบนี้ถ้าไม่ได้มาจากในที่ทำงานเนี่ยมันก็คือเจอเจอกันผ่านทางออนไลน์โซเชียลเท่านั้นเพราะว่าเหมือนว่าเราไม่ได้ไปเจอเจออะไรใครใหม่ๆขนาดนั้นเนื่องจากงานมันเยอะเนอะภาระความรับผิดชอบก็เยอะอะไรเงี้ยเปิ้ลก็มองว่ามันจะมาจาก connection ของคุณแหละถ้าไม่เพื่อนแนะนำก็ในที่ทำงานไม่ก็ในโซเชียลที่มันแบบมี connection ถึงกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เปิดใจพูดคุยกันได้นะแต่เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ยังการงานยังยุ่งอยู่เนอะไม่มีเวลามาทางนี้เท่าไหร่หรือถ้าเกิดเราบอกไม่ค่ะเรามีเวลาให้กับความรักเต็มที่เนี่ยก็ดูดีๆเพราะไอ้คนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันอาจจะมีความหลากหลายเราอาจจะยังเลือกไม่ได้มีดีมีไม่ดีอย่างเงี้ยลองดูดีๆเนอะหรือบางคนในนั้นเนี่ยก็อาจจะมาแบบมาหยอดมาต้อเฉยๆคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ต้องดูไปนานๆบางคนก็ไม่รู้ว่าเขามาหยอดเล่นๆหรือบางคนแบบเอ้ยเขามีแฟนหรือยังหรือว่าเขาเป็นคนในที่ทำงานมันจะดีหรอหรือใดๆที่มันเป็นปัจจัยที่คุณจะต้องคิดให้จงหนักเนอะเพราะฉะนั้นเราก็ช้าๆไม่ต้องรีบบางคนก็อาจจะเป็นรักทางไกลเป็นต่างชาติเป็นออนไลน์ก็ได้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าเราจะมีเสน่ห์ค่ะเพราะฉะนั้นคนโสดมีเสน่ห์เปิ้ลไม่ได้ห่วงอะไรเยอะแค่ว่าคุณก็ enjoy เนอะช้อปปิ้งไปก่อนก็ค่อยคุยไปไม่ต้องปิดกั้นเพราะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณปิดกั้นเนอะแต่ถ้ามันจะมีการปิดกั้นคือแค่งานเยอะงานยุ่งแล้วคุณก็เหนื่อยก็เลยอาจจะไม่ได้คุยหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสเปคอะไรมากคุณก็ไม่ได้อยากคุยด้วยอะอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้แต่โดยรวมแล้วจากไพ่เนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะเปิดใจพูดคุยนะก็ดูดีๆแล้วกันว่าคนที่เข้ามาด้วยความว่ามันมีคนหลากหลายมันอาจจะมีคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในนั้นด้วยก็ช้าๆจะดีที่สุดแต่คุณมีเสน่ห์โอเพนได้เลยนะก็ยินดีด้วยใครเจอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนโสดธาตุดินค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคนโสดธาตุดินค่ะอามีแนวโน้มเจอนะจ๊ะ regret อ่ะคุณอาจจะยังกลัวผิดหวังเสียใจอะไรอยู่หรือเปล่าบางทีไอ้คำว่ากลืนกินมันคืออดีตที่กลืนกินคุณอยู่ก็ได้นะบางทีเรารู้สึกว่าเราเคยเจอความรักที่ไม่ดีมาไม่เอาแล้วดีกว่าความรักฉันไปโฟกัสที่งานที่เงินอยู่กับครอบครัวทำงานหาเงินหมกมุ่นไปถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็ไม่เอาแล้วก็จะไม่จริงจังก็จะแบบว่าคุยเล่นๆแบบ flirt ๆแล้วก็จะไม่ไปให้ถึงจุดที่มันจริงจังซีเรียส ก็ได้ เพราะปกติคนธาตุดินเนอะจะเป็นคนที่จริงจังหนักแน่นมั่นคง รักใครรักจริงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณผ่านความผิดหวังมา มันก็เป็นไปได้ค่ะว่าบางคนที่โสดอยู่เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราไม่เอาละความรัก เราไม่เชื่อแล้วว่าความรักดีๆ มันมีอยู่จริง ฉันก็จะไปทำงานหาเงิน ใครเข้ามาคราวนี้ฉันก็จะเล่นๆละ ฉันก็จะไม่จริงจังละ มันก็เลยเป็น energy แบบนี้ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ ถ้าคุณยังเสียใจอยู่ ถ้าคุณยังไม่พร้อมในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็ไม่ต้องรีบเลยค่ะ เพราะจาก energy ไพ่ทาโร่เปิ้ลคิดว่าคุณจะมีคนเข้ามานะ คือด้วยความว่าเจอคนเยอะ คุณไม่ได้เป็นอารมณ์เหมือนแบบอยู่บ้าน introvert work from home อะไรขนาดนั้น มันมีความแบบมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาแน่ๆ ถ้าทำงานอยู่บ้านหรือไม่ค่อยได้เจอใคร มันก็จะมีออนไลน์มีโซเชียลอะไรเงี้ยที่ทำให้คุณได้เจอเจอใครเนาะ แต่ว่าเราเองเนี่ยทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะว่าเราพร้อมจะเปิดใจสานสัมพันธ์หรือเปล่า ถ้าเรายังเสียใจกับเรื่องราวเก่าๆในอดีตอยู่จำเป็นจะต้อง move on จำเป็นต้องให้อภัยตัวเองก่อน เราถึงจะสามารถเปิดใจมีความรักได้เนอะแต่ถ้าไม่พร้อมอย่างที่บอกเราก็ค่อยๆเยียวยาตัวเองไป แล้วก็ทำงานหาเงินไปได้ค่ะ เพราะช่วงนี้การงานเด่นมาก การเงินเด่นมาก ก็ไม่ต้องสนใจในเรื่องความรักมาก รอหลังจาก สิบห้า วันนี้หรือรอให้เราดีขึ้นก่อน ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามก็ค่อยหาคนรักก็ไม่สายนะ อันนี้คือ energy ของคนโสดก็ละกันเปิ้ลมองว่าค่อยเป็นค่อยไปกลืนกินอันเนี้ยของคนโสดก็อาจจะหมายถึงอดีตที่กลืนกินคุณ ก็ได้อาจจะไม่ได้หมายถึง environment ที่ toxic นะตอนนี้ก็ได้นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ ต่อไปคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ มาดูกันว่าคนธาตุดิน พฤษภกันย์มกรค่ะ energy ในช่วงนี้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะได้พัฒนาอะไรยังไงไหมมาดูค่ะ คนธาตุดินนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่า สามดาบตายแล้วผิดหวังเสียใจอะไรมา หกถ้วยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเหรอ The Moon อ่า King ถือเหรียญ สามเหรียญค่ะ แล้วก็ High Priestess เป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนอะเออไอคำว่ากลืนกินในที่เนี้ย พอดูคนโสดแล้วมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะเปิ้ลกลับมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ energy ของคนรอบตัวแล้วนะ หรือไม่ได้เป็นการโมโหโกรธาอะไรของตัวเราเองอย่างเดียวแล้วนะ แต่มันอาจจะหมายถึงอดีตที่มันกัดกินตัวคุณอยู่ก็เป็นไปได้เนอะเพราะว่า energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกัน เรายังมีความกังวล หมกมุ่น อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงโอเค อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมันก็คือมีทั้งโมโหหงุดหงิด เดี๋ยวก็ดิ่ง เดี๋ยวก็นอย เดี๋ยวก็แบบฟาดงวงฟาดงาอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ คือเราไม่แน่ใจความสัมพันธ์นี้ค่ะว่าตกลงมันจะดีหรือมันจะไม่ดี ฉันจะ move on ดีไหม แต่พอแบบเออโอเค ฉันไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้ ฉันจะ move on ฉันก็ยังติดชะงักอยู่ ฉันก็ยังติดอยู่กับอดีต ฉันก็ยังคิดถึงเขา ยังอยากไปต่อ ถึงแม้ว่าจะเสียใจก็ตามอะไรแบบนี้เนาะ ก็ยังอยากพูดคุย หรือว่าบางทีเรากำลังจะ move on ละ อยู่ๆเขาก็กลับมาคุยกับเราแล้วรั้งเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ มันมีทั้งสามดาบทั้งสามเหรียญ คือคุยก็อยากคุย อยากเรียนรู้ก็อยากเรียนรู้ แต่เสียใจไหมก็เสียใจ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยของคุณเนาะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไม่ได้บอกค่ะว่าคุณคุยกันมา ยาวนานแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายบางทีก็หายไปละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากคุยละเขาก็กลับมาดึงคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์วนไปวนมาเป็นไปได้หรือบางคนก็เป็นคนเก่าๆเลยค่ะที่เคยจบความสัมพันธ์ไปละกลับมาสานสัมพันธ์แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การกลับมาคุยของเขาเนี่ยความสัมพันธ์คืออะไรต้องการอะไรมันมีความงงๆเนาะมีทั้ง High Priestess แล้วก็มีทั้ง The Moon ก็เป็นอะไรที่ คลุมเครือมากมันยังมองไม่เห็นหรอกเนอะว่าไอ้การคุยของคุณเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาได้ไหมมองไม่เห็นอารมณ์ความรู้สึกด้วยมันบอกแค่ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆคนที่คุณมีความผูกพันหรือว่าคุยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น energy ของความผูกพันซะมากกว่าที่จะเป็นความรักความสัมพันธ์ในเชิงหนุ่มสาวในเชิงคู่รักอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็ยังอยากพูดคุยยังอยากสานสัมพันธ์อยู่ทั้งที่ก็เจ็บปวดเสียใจด้วยอะไรประมาณนี้เนอะเปิ้ลก็แนะนำว่าบางทีอาจจะเป็นการผิดหวังเสียใจกับคนคนนี้ที่มันพัฒนาไม่ได้สักทีก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะ ยังอยากไปต่อไหมซึ่ง energy เปิ้ลบอกเลยว่าคุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้มันยังมีความอารมณ์ไม่นิ่งเนาะอารมณ์สวิงอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดกับตัวเองค่ะว่าถ้าณตอนนี้เนี่ยอารมณ์เรายังไม่นิ่งเราอาจจะยังไม่พร้อมในการตัดสินใจอะไรก็อาจจะต้องปล่อยไหลไปก่อนเนาะเลยสิบห้าวันนี้พออารมณ์ความรู้สึกมันดีขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้นเราค่อยว่ากันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไม่ให้อารมณ์ความรู้สึกมาบั่นทอนเราเนาะไม่งั้นเราก็จะตกอยู่กับความดิ่งความเสียใจความซึมเศร้าอะไรแบบนี้หรือบางคนไม่ได้เกิดจากคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่เนาะแต่มันเป็นอดีตจากคนเก่าๆค่ะที่มันมาตามหลอกหลอนคุณพอคุณมีความสัมพันธ์กับคนใหม่เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็กลัวความสัมพันธ์ใหม่นี้ก็เป็นไปได้เราก็อย่าให้อดีตมากัดกินเราเหมือนกันเราจำเป็นจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเรารู้สึกว่าเรายังมี energy เก่าๆตามมาอยู่เนาะแปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้พร้อมสานสัมพันธ์ในเชิงมีคู่มีแฟนจริงๆก็ได้อะเพราะฉะนั้นเป็นคนคุยแบบนี้ไปก่อนก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรถูกไหมเพราะว่าตัวเราเองอะเราก็รู้ตัวว่าเราไม่พร้อมถ้าอยู่ๆเขาจะมาจริงจังกับเราเราก็อาจจะ ไม่พร้อมหรือยังรู้สึกกลัวยังรู้สึกหวั่นใจเนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถทลายปมในใจของตัวเราเองออกไปก็เป็นไปได้ก็ค่อยๆดูไป energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันก็เลยยังคงคลุมเครือยังคงแบบยังคงคุยคุยเนาะแต่มันก็มีความกักกักอยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ก็ถ้ายังคิดไม่ออกเปิ้ลก็แนะนำว่าเดี๋ยวเรารอลุ้นตอนสิบห้าวันหลังกันละกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะมาเรามาดู Love Story Oracle บ้างว่าอยากจะแนะนำอะไรให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเอ่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Chemistry ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณมีเคมีตรงกันเรายังอยากไปต่อยังอยากสานสัมพันธ์เราก็สามารถสานสัมพันธ์ได้เนอะมันอาจจะเป็นช่วงแรกเป็นช่วงเคมียังเป็นความมี passion อยู่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นความรักขนาดนั้นอ่ะบางคนก็เพิ่งพูดคุยสานสัมพันธ์เพิ่งอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ทำความรู้จักกันเนอะก็ไม่ต้องรีบอย่างที่บอกว่าบางคนก็คือมีแผลในอดีตอาจจะตัวเราหรืออาจจะเป็นคนคุยกับเราก็ได้ที่เขามีแผลเพราะฉะนั้นรีบไม่ได้เนอะถึงแม้ว่าจะมีความเคมีตรงกันเราก็ค่อยเป็นค่อยไปหรือบางทีมันก็อยู่ในช่วงของการปรับจูนตอนแรกค่ะว่าเคมีตรงกันไหมมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันหรือเปล่ามีอะไรที่ เราเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบเนาะหรือถ้ามันเป็นคนเก่าๆกลับมาเปิ้ลคิดว่าคุณก็อาจจะยังมีเคมีกับเขาอยู่ ยังมีความอยากไปต่อกับเขาเนาะคุณก็เลยเปิดใจถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ต้องบอกค่ะว่า energy ในช่วงจังหวะเวลานี้มันคือเคมีแปลว่ามันมีความเข้ากันได้ แต่ว่ามันก็ยังต้องเรียนรู้ว่ามันเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนเนาะบางทีเคมีถ้ามันยังไม่ได้มากพอ มันก็จะยังไม่ได้สามารถก้าวกระโดดจากคนคุยไปเป็นแฟนได้ ในการที่เราจะมีความสัมพันธ์หรือเราจะมี commitment กับใครสักคนหนึ่งอะแค่เคมีมันอาจจะไม่พอเนอะมันต้องมีความรักมีความผูกพันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมด้วย แต่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ มันคือเคมี ซึ่งคุณน่าจะมีกับคนคนนี้นะ ก็ไม่ต้องรีบละกัน เดี๋ยวเรารอดูครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมอย่างที่เปิ้ลบอกเลยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกแบบนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ ต่อไปคนมีคู่บ้าง คนมีคู่คือมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะ คนธาตุดินนะ เรามาดูกันค่ะพฤษภกันย์มกรความรักของคุณในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะ คนมีคู่เป็นยังไงเอ่ย คนธาตุดินมีคู่นะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงคะ High Priestess ค่ะ สับสนว้าวุ่นใจเหรอ สามดาบ Hurt อะไรเอ่ย หกถ้วย น้อยใจแฟนเหรอ โอ้ มีสี่ดาบด้วย แล้วก็ The Moon แปดไม้อะความสัมพันธ์ยังคงไปต่อนะเปิ้ลคิดว่าคุณก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี่แหละ แต่ว่ามันก็มีความไม่ได้ดั่งใจผิดหวังเสียใจ ยังมีความอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์แปลว่าคุณสองคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะ ซึ่งไม่ได้บอกค่ะจากไพ่ไม่ได้เห็นถึงความรุนแรงในเชิงว่าปะทะทะเลาะลงมือลงไม้หรือว่าด่าทออะไรกัน ไม่ได้เห็นแบบนั้น แต่ว่ามันมีอารมณ์ความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมีปัญหา มันมีเรื่องที่บาดเจ็บ มีเรื่องที่ทำให้ผิดหวังเสียใจ มีเรื่องของการอาจจะพูดอะไรกันให้รู้สึกผิดหวังเสียใจหรือทำร้ายจิตใจกัน เป็นไปได้มี High Priestess คือมันมีอะไรที่เก็บอัดอั้นไว้ในใจเนอะแล้วเราก็ไม่แน่ใจไม่กล้าบอก ก็ได้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นการทะเลาะเบาะแว้งเลยก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปอ่ะเขามีอะไรหรือเปล่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราหรือว่าเขานิ่งๆไปความสัมพันธ์มันดูเนิบเนิบมันดูไม่หวือหวา หรือมันไม่ได้ดูแบบรักกันดูดดื่มเหมือนเดิม มันก็อาจจะต้องค่อยๆพูดคุย ค่อยๆแก้ปัญหากันเนอะอย่าเก็บเอาไว้ในใจอย่างเดียว เพราะมันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหา แล้วบางทีมันก็อาจจะเป็นการคิดเยอะคิดมากของคุณจนเกินไปด้วย เพราะว่า High Priestess กับ The Moon ขึ้นมาเนี่ยอีกแล้วเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ emotional ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะอารมณ์อ่อนไหวง่ายเนี่ยมันมีเรื่องเก่าๆ อดีตมาหลอนคุณหรือว่าด้วยความอารมณ์เยอะอะเนาะมันมีความกลืนกินอะเปิ้ลก็คิดว่ามันเป็นอารมณ์เป็นอดีตอะไรต่างๆ ที่เข้ามาหล่อหลอมให้คุณรู้สึกทุกข์ใจทั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ถ้าคุณสื่อสารกันเนาะแปดไม้เป็นไพ่ของการสื่อสารพูดคุยความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ แต่ก็ต้องดูอารมณ์ก่อน ถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่มีเหตุผลนะถ้าไปคุยมันจะยิ่งแย่มันจะยิ่งทะเลาะกันคุณก็อาจจะต้อง รอให้เลยช่วงนี้ไปก่อนเนอะให้อารมณ์มันดีขึ้นมีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นไม่มีความหงุดหงิดโมโหอะไรแล้วเนี่ยคุยด้วยเหตุด้วยผลได้แล้วเราค่อยคุยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออตอนเนี้ยเราพร้อมแล้วนะเรามีสติมากพอแนะนำให้เปิดใจพูดคุยแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนเนอะยังไม่ต้องรีบแก้ปัญหาเพราะบางทีมันจะยิ่งเละกันไปใหญ่ถ้าเราใช้อารมณ์ฟาดฟันกันเนอะมันก็เหมือนไปยิงบอมใส่กันถูกไหมบางคนก็รู้สึกแบบเนี่ยมันมีหกถ้วยเนอะอาจจะน้อยอกน้อยใจเขาไม่เหมือนเดิมคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำดีๆและปัจจุบันนี้มันดูนิ่งเงียบมันดูเหมือนเขาไม่ได้แบบดูแลเราเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยอ่ะมันเลยทำให้เราวิตกกังวลหรือนอยไปเองทั้งที่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะจากไพ่เนี่ยเอาตรงเปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามันมีเรื่องของบุคคลที่สามอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องความผิดหวังเสียใจความน้อยใจความไม่เหมือนเดิมอะไรในความสัมพันธ์มากกว่าก็แนะนำว่ามันจำเป็นต้องเปิดใจพูดคุยถ้าเกิดเราพูดคุยแล้วเรายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์จับมือกันแน่นพอคุณก็จะแก้ปัญหาได้เนอะจับมือกันแก้ปัญหาแล้วความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาดีเหมือนกับการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็รักกันมากขึ้นนั่นเองเนาะ energy ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของความห่างเหินเรื่องของความน้อยใจเรื่องของความไม่เหมือนเดิมมากกว่ามากกว่าที่จะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามนะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดเขาไม่ทำเอาไปใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดเขาไม่ทำคุณเองก็เป็นคนทำได้หมายถึงว่าไม่สวีทหวานหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่มัน มีความใกล้ชิดหรือมีความสร้าง passion คุณสามารถทำได้นะก็แนะนำให้คุณเป็นคนทำแต่ถ้าเกิดเฮ้ยมันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่สามารถจะมา spark joy ติดอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าเว้นระยะก่อนไปดูแลตัวเองดูแลอารมณ์ของตัวเองก่อนไม่ให้มันดราม่าไม่ให้มันกลืนกินตัวเองอ่ะจนคุณเป็นความทุกข์จนเกินไปอ่ะไพ่ใบนี้นะบางทีเห็นปะตอนแรกเราเป็นคนอ่ะแต่พอเราทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนมากๆมันกลายเป็นยักษ์ขมูขี่กลายเป็นปีศาจอ่ะเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองค่ะว่าตอนที่เรารักกันใหม่ๆเราเป็นคนใช่ไหมแต่เวลาทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาทีไรเรากลายเป็นปีศาจทุกทีหรือเปล่าแล้วใครจะอยากคุยหรืออยากอยู่กับปีศาจก็อาจจะไม่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องกลับมาเยียวยาหรือกลับมาพูดคุยกับตัวเองก่อนค่ะกลับมาอยู่นิ่งๆเนาะสี่ดาบคือการกลับมาทบทวนนิ่งๆไม่จำเป็นต้องรีบในการที่ต้องแบบไปรีบเคลียร์รีบคุยถ้าคุณไม่พร้อมเพราะจากไพ่เนี่ยเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณจะเลิกกันอ่านะตอนนี้นะมันแปลว่าเราไม่ต้องรีบไปคุยถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าคุยด้วยอารมณ์แล้วมันจะยิ่งพังแนะนำว่าอยู่นิ่งๆในพื้นที่ไปเคลียร์ energy ของตัวเองก่อนว่า อะไรมันเกิดอะไรขึ้นที่ทะเลาะเบาะแว้งไปที่มันมีปัญหาความกังวลอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันมีเหตุมีผลมันมีหลักฐานไหมหรือมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันเป็นความไบโพล่าเป็นความนอยของคุณไปเองหรือเปล่าหรือใดๆนะก็ค่อยๆแก้ไม่ต้องรีบแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมก็แล้วกันนะคะต่อมา Romance Angel สุดท้ายอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณเอ่ยดีดออกมาแล้วเอาเลย Open up ค่ะจำเป็นจะต้องเปิดใจนี่ไงมันก็คือการเปิดใจพูดคุยบางทีพอเราเคยมีความทุกข์หรือเขาเคยทำให้เราเจ็บปวดหรือเสียใจอะไรมาเนี่ยเรากลายเป็นเราปิดประตูตายไปเลยไม่พูดละพอพูดไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันพูดไปเดี๋ยวก็มาหาว่าเรางี่เง่าอีกหรือว่าพูดไปก็ไม่อยากรู้ความจริงใดๆก็ตามที่ทำให้ ปัญหามันถูกปิดซ่อนเก็บเอาไว้แล้วมันไม่ได้รับการแก้นะคะ เปิ้ลก็แนะนำว่าจำเป็นต้องแก้ค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องแก้เดี๋ยวนี้ ให้ดูที่ตัวเราเองก่อนว่าตัวเราเองไหวไหม อารมณ์ยังขึ้นลงอยู่ไหม ถ้าอารมณ์ยังขึ้นลงยังรู้สึกว่าไม่ไหวไม่พร้อม กลับมาเคลียร์ตัวเองก่อนว่าปัญหาของเราอยู่ที่ไหนเนาะไม่ต้องไปแก้ที่แฟนนะ แก้ที่ตัวเองก่อนนะพอแก้ที่ตัวเองได้ค่อยเป็นค่อยไปแล้วเราค่อยเปิดใจพูดคุยกัน เพราะว่าถ้าพูดคุยกันเนี่ยเปิ้ลมองว่าทั้งแปดไม้แล้วก็ทั้ง Open Up เนี่ยแปลว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ และก็ยังจับมือกันแล้วไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ Energy คนธาตุดินพฤษภกันย์มกรประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกแปด ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันใหม่ในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมก็แล้วกันว่าเราจะทำยังไงต่อไป ส่วนใครมีปัญหามากๆ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักมาได้นะคะ ก็เป็นการดูเฉพาะให้กับคุณเลย คลิปแบบนี้เป็น general reading อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้สำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์นะอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณ เพราะว่าดวงอันไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือมันต้องมีปัญหา มีเรื่องของอารมณ์ มีความรู้สึกขุ่นมัวไม่โอเคในความสัมพันธ์ ถ้าคุณบอกคุณรักกันดี คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย